เดี๋ยวเตรียมด่าก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากใครนะ
ไปรษณีย์ไทยครับ
ไป
เรื่องอะไรครับ
อ๋อ ไปรษณีย์ไทยวันเสาร์ไม่หยุดเหรอฮะ
ไม่หยุดนะครับ เราหยุดวันอาทิตย์นะครับ
อ๋อ หยุดวันอาทิตย์เหรอ วันเสาร์หยุด ไม่หยุดเลยเหรอ โอเค ไปรษณีย์ไทยมีอะไรมาให้เห็นโทรมา
ครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ เห็นระบบอัตโนมัติของแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าให้กด 9 อ่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกให้กด 9 เหรอครับ
ใช่ ให้กด 9 อะ โดนมาบ่อยมากเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ โทรมาบ่อยๆ ไม่รู้จะโทรมาทำไมนักหนา มามุกเดิมๆ อะ มามุกเดิมๆ อะนะ ก็คือ นั่นแหละฮะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ไม่ไปทำอย่างอื่นกันบ้างเหรอ อย่างเงี้ย อะไรนะ อะไรนะ อะไรฟังไม่ชัดเลย
อยากได้มุกใหม่ไหมครับ
ใช่ อยากได้มุกใหม่ เปลี่ยนมุกบ้างไหม เขาทั่วประเทศเขารู้กันหมดแล้วอะนะ เปลี่ยนมุกใหม่เถอะ
คิดให้หน่อยครับ
คิดให้หน่อยนะ แต่ก็ยังคิดไม่ออก เพราะไม่ใช่มาเอาเวลาไปทำงาน ไม่ได้มาคิดมาหลอกลวงคนอื่นไง ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนี้อะ
อ๋อ เหรอครับ
นะ ไงก็คิดมุกใหม่แล้วกันเนาะ แล้วก็แบบนี้มันก็เบื่อแล้วนะ เสียเวลาทำงาน นะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนนะ โอเค สบายดี
ครับผม
โอเคนะ เปลี่ยนมุกใหม่ด้วย โอเค โอเค โอเคนะ เออ <laughs> เอา